คุณหมอระวีมาจมานนท์หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ คุณมนูญศิวาภิรมรัตน์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ และนายชัชวาลคงอุดมหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับถึงบรรยากาศในการพูดคุยอะไรกันบ้างยังไงบ้างนะครับตกลงนายกรับปากรับคำอะไรมีการขอตำแหน่งอะไรกันหรือไม่อย่างไรนะครับหนึ่งเรื่องขอตำแหน่งเนี่ย
อืม ค่ะ
ทุกคนบอกไม่มีการคุยเรื่องพวกนี้กัน
อืม
นะครับ มีแต่ทุกอย่างก็รวมๆบรรยากาศเนี่ยชื่นมื่นดีมากแล้วยืนยันจะสนับสนุน รัฐบาลต่อไปนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณหมอระวีคุณชัชวาลคุณมนูญนะครับหัวหน้าพรรคเล็กทั้ง3พรรคครับ
วันนี้การพูดคุยช้านิดหนึ่งเพราะว่าท่านนายกติดภารกิจพอดีนะฮะแต่หลังจากที่ท่านนายกมาทุกพรรคก็ได้มีการพูดคุยกัน ด้วยความเป็นกันเองใจถึงใจนะฮะ
นั่นหมายถึงว่าจะไม่มีการยุบสภาเหรอคะมีการพูดถึงการยุบสภาหรือเปล่าคะ
ไม่ได้พูดครับก็อย่างที่ท่าน หมอท่านพูดนะครับว่า เราก็คุยกันด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับ
ครับผม
เรื่องโควต้าก็รัฐมนตรีมีการพูด
ไม่
อ๋อไม่มีการพูดฮะเรื่องของแถวดินไม่มีการพูด
ได้พูดครับไม่มีครับ
หมายถึงว่าพรรคเล็กก็ไม่ได้ขอร้องขอไปถูกไหมคะ
ไม่มีใครลองครับ ไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับ
ท่านนายกได้ให้ความเชื่อมั่นกับพรรคเล็กยังไงล่ะคะ
ก็ท่านก็แบบว่าขอให้ช่วยทำให้กับประเทศชาตินะครับช่วยกันให้มัน เดินหน้า ไปด้วยดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรครับ
ครับผม
อย่างนี้เหรอคะ
ผมมองแล้ววันนี้ก็ผมเชื่อครับว่าเพราะทุกคนก็พอได้พูดคุยแล้วก็เข้าใจกันดีนะครับรู้สึกว่าเด็กก็สถานการณ์ก็ชื่นมื่นดีนะ
ครับ ครับผม ก็เป็น บรรยากาศแบบ ใจถึงใจ
กันเอง กันเอง
กันเองมีอะไรก็คุยกัน นะฮะ ก็กลุ่มพรรคเล็กที่อยากจะคุยกับท่านนายกก็ท่านนายกเปิดโอกาสให้คุยทุกคน นะครับ
หมายถึงว่า
หมอคะแล้วกรณีที่พรรคเล็กมีความยังมีความไม่เข้าใจกันอาจจะพูดไม่ตรงกันตรงนี้มีนายกได้ขอให้มีความ สามัคคีอะไรกันไหมคะ
ท่านนายกไม่ได้พูดเลยครับท่านนายกเพียงแต่บอกว่าเมื่ออยู่ด้วยกัน ต้องเชื่อใจกันต้องร่วมมือกัน มีอะไรเสนอต้องการให้ประเทศดีขึ้นยังไงแก้ปัญหายังไงเสนอท่านตรงได้เลย นะครับ
เหมือนก่อนหน้านี้ที่มีการน้อยใจวันนี้แต่ว่าคุยกันแล้วก็เคลียร์ใจแล้วก็ไม่ได้น้อยใจท่านนายกแล้วอย่างเงี้ย
ได้
เดี๋ยวให้ท่านมนูญช่วยตอบปัญหานี้นะครับ
ครับ คือตอนนี้สถานการณ์นะครับประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเยอะมากนะครับ เราก็คิดว่า นายกที่จะดูแลประเทศไทยได้เนี่ยก็คงต้องเป็นท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ เราก็คิดว่ามันมีความจำเป็นนะครับด้วยสถานการณ์ต่างๆนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ สิ่งที่ทำมาเนี่ยมันก็จะหยุดชะงักไปนะครับฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คนที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ก็ยังเป็นท่านพลเอกประยุทธ์ครับ
ได้ท่านนายกได้ถามถึงกลุ่มพรรคเล็กที่ไปทานข้าวกับร้อยเอกธรรมนัสไหมคะ
ไม่ได้พูดนะ
ไม่ ตรงนี้ไม่ได้มีการพูดถึงเลยครับครับ
มันมีการ
มีการฝากถึงเรื่องของการที่จะรัฐบาลถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเปิดสภานี่ไหมคะเพราะว่าก็มีการจับตาเหมือนกันเรื่องของกระทรวงเสียงที่อาจจะไม่เพียงพอ
ไม่ได้มีการพูดถึงครับเพราะว่าผมว่าทางท่านนายกมั่นใจนะครับว่ารัฐบาลไปได้นะครับก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ
ไม่ พูดถึง
พรรคเล็กได้ขอต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่ พี่ชัดเองพวกเราเองเคยแถลงมาหลายครั้งนะฮะยืนยันว่าไม่มีถ้าพรรคเล็กจะต่อรองเราต่อรองตั้งแต่แรกครับเราก็ต้องได้ตำแหน่งแน่นอน เราก็ไม่ต่อรองถึงทุกวันนี้ไม่มีการต่อรอง กลุ่มพรรคเล็กไม่เคย ต่อรองสิ่งที่เราพูดคุยวันนี้คือเสนอให้ท่านนายกได้รับทราบความคิดนโยบายของแต่ละพรรคเพื่อที่จะไปปรับให้รัฐบาลได้เดินหน้าได้ดีขึ้นครับ
มันมีการพูดถึง30เสียงอะค่ะอันนี้เราการันตีได้เลยไหมคะว่ามันจะไม่เกิด30เสียงที่ย้ายไปอยู่ฝั่งฝ่ายค้าน
คงไม่สามารถจะการันตี 100% ละครับ นะฮะคงไม่สามารถจะการันตีได้ 100% อันนี้ก็ต้องดูที่การทำงานร่วมกันดูสถานการณ์ที่การเปลี่ยนไป นะฮะ อันนี้ก็คงไม่สามารถจะยืนยันได้ 100% ละครับทางการเมืองไม่มีใครจะยืนยันได้แต่ว่า พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคก็อยู่พรรคประชาธิปัตย์ก็อยู่ท่านอนุทินก็อยู่ทุกคนก็มาทิศทางเดียวกันหมด นะฮะเพราะฉะนั้นคิดว่าเสถียรภาพของรัฐบาลหลังวันนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมั่นคงขึ้นนะพี่ทัศน์นะน่าจะมั่นคงขึ้นเยอะ นะฮะใครที่จะมาเลื่อยเนี่ยผมคิดว่าชักจะคิดผิดแล้วครับ
อ๋อนี่มั่นคงขึ้นเยอะใครคิดจะมาเลื่อยมาถึงเลื่อย ขาเก้าอี้รัฐบาลเนี่ยน่าจะคิดผิดนะเลื่อยอาจจะหักได้ประมาณนั้นนะคุณพิยา
<laughs> ใช่ค่ะนักข่าวก็ถามว่าพรรคเล็กเนี่ย มั่นใจไหมคะว่าจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ในการทำหน้าที่ต่อไปคุณชัชวาลคงอุดมบอกว่าสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
อืม
และก็อยากให้รัฐบาลไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งและอยากให้ผ่านไปได้ด้วยดีได้พูดคุยกันด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็ทุกท่านก็พูดเหมือนกันว่าไม่มีใครคุยกันถึงเรื่องของโควต้าของพรรคเล็กเรื่องของการต่อรองตำแหน่ง
ครับ
ไม่มีนะคะแล้วก็บอกว่า หลังจากนี้คือนักข่าวถามว่าต่อไปจะใครจะเป็นคนประสานพรรคเล็กเพราะว่าก่อนนั้นคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะคุณหมอระวีก็บอกว่าไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้แต่ปกติพลเอกประวิตรเป็นคนดูแลประสานงานอยู่แล้วเหมือนกับที่ท่านพูดวันก่อนน่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ที่ท่านบอกว่าพอนักข่าวถามว่าเอ้าแล้วพอคุณธรรมนัสไม่อยู่ใครจะดูแลท่านก็บอกว่าผมดูแลตั้งแต่แรก
ใครจะดูแล อืม
เสียงเขียวเลยนะตอนนั้นเนี่ยเสียงเข้มทีเดียวนะคะก็พูดเหมือนกันก็คือว่าพลเอกประวิตรดูแลประสานงานอยู่แล้วแต่ก็แล้วแต่ท่านนะคะว่าจะให้ใครประสานแต่ว่ามีช่องทางในการที่จะพบนายกอยู่แล้วแล้วก็หลังจากนี้
ครับ
มีดำริร่วมกันว่าจะทานข้าวด้วยกันบ่อยขึ้นอีก 2-3 เดือนอาจจะพูดคุยเสนออะไรกับนายกกันได้อีกไม่จำเป็นต้องกินข้าวแต่เหมือนกับว่าการมาเจอกันในครั้งนี้เนี่ยเหมือนเป็นการเคลียร์ใจนะคะเพราะว่าหลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวว่าโอ้โหพรรคเล็กก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจ
ครับ
ว่าการจะเข้าหานายกจะไปพูดคุยอะไรเนี่ยเข้าหาได้ยากเหลือเกิน
อืม
นะคะแล้วมันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้นักข่าวก็ไปได้ยินมาเหมือนกันว่าในวันที่เจอกับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย
ฮะ
ร้อยเอกธรรมนัสก็หยิบเรื่องความน้อยเนื้อต่ำใจอันเนี้ยมาเป็นประเด็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอมาได้เจอกันครั้งนี้ได้พูดคุยกันอย่างที่เขาเรียกใจถึงใจอ่ะใช่ไหมเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าใจถึงใจได้คุยกันก็ได้เปิดอกคุยกันแล้วนะคะว่าอะไรมันเป็นยังไงแล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป
อ่า ฮะ พอแบหัวใจออกมาก็เห็นโอ้พลเอกประยุทธ์ก็
นะคะ
ใจก็โอเคประมาณอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ก็ทำงานกันต่อไปนะครับ
ค่ะ